แล้วเมื่อวานตอนที่เราพยายามยื้อยุดกับเจ้าหน้าที่เรามีการขอร้องหรือมีการอธิบายให้เจ้าหน้าที่ยังไงบ้างครับ
เรา เราอธิบายเจ้าหน้าที่ไปหลายรอบมาก ๆ เลยว่า เราอะมาใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญที่ประชาชนสามารถมีสิทธิ์ที่จะออกมาประท้วงหรือ
ครับ
call out อะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะได้
ครับ
เราก็บอกไปแล้วว่า แล้วจริง ๆ ตรงเนี้ย พื้นที่เนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่เป็นสาธารณะ
ครับ
มัน มัน เราควรจะมาทำอะไรก็ได้อะค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณจะมาบอกว่า เราจะทำอะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่กิจกรรมทางการเมือง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เรามองว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่เนี่ยเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เกินกว่าเหตุไปมาก ๆ เลยค่ะ เพราะ
ครับ
จริง ๆ เขามีการพาดพิงถึงตำรวจ แล้วก็ กอ รมน. ด้วยว่า
ครับ
ถ้าไม่เป็นเขาทำเนี่ย ตำรวจหรือ กอ รมน. เนี่ยก็จะมาจับเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่า การที่เขาไปพาดพิงถึงอะ แต่ว่าตำรวจเขายังไม่ทำอะไรเราเลยอะ
ครับ
รู้สึกเหมือนเป็นการใส่ร้ายเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย
อืมคือวันนี้เรามาแจ้งความเนี่ยเราต้องการดำเนินคดีกับใครบ้างครับวันนี้
อันนี้ก็คือจริง ๆ อะอยากให้ ให้มาสอบทั้งหมดเลยค่ะ ประมาณ ห้า คน แต่ว่า
ครับ
เราก็จำหน้าเขาไม่ได้ แล้วก็ยังจำชื่อเขาไม่ได้ ก็เลยว่าจะ
ครับ
เอา เอาให้แน่ ๆ ก็คือหัวหน้าของเทศกิจ อะไรเงี้ยค่ะแล้วค่อยสาวไปทีละคน
อืม ว่าเป็นใครบ้าง
ใช่
แล้วทีนี้ในส่วนของกิจกรรมนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยกิจกรรมเราจะเดินหน้าต่อไปไหมหรืออะไรยังไงบ้าง
จริง ๆ เดินหน้าต่อไปค่ะ หลังจากตอนนั้นที่เรารื้อของออกไปแล้วเนี่ย เราก็กลับไปตั้งหลักกันก่อน
ครับ
แล้วทีนี้
ครับ
ช่วงประมาณ สองทุ่ม อะค่ะ เราก็กลับมาใหม่
ครับ
แต่ว่าพอกลับมาคราวเนี้ย ก็คือไม่มีอะไรเลย ก็ราบรื่นปกติ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ได้ผลตอบรับดีขึ้นมาก
อืมมีคนมาร่วมแสดงความคิดเห็นมาโหวตก็เยอะเหมือนกันใช่ไหม
ๆใช่ ใช่เยอะมากค่ะ
อ๋อแล้วทีนี้เนี่ยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับในส่วนของตัวเราเองในฐานะที่เป็นนักเคลื่อนไหวทางกิจกรรมเนี่ยเรารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยหรืออะไรยังไงไหมอย่างงี้
ก็เอาจริง ๆ พอมันเป็นนักกิจกรรมอะค่ะ มันก็ไม่มีอะไรที่แบบปลอดภัยอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าเราก็จะโดนคุกคาม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ท่านใดก็ตาม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะโดนกันบ่อย
ครับ
ๆ อยู่แล้ว เอาจริง ๆ มันอาจจะรู้สึกปกติด้วยซ้ำไป
ครับ
ก็เลยรู้สึกเหมือนไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเราก็จะยึดมั่นในอุดมการณ์ของเราเราก็จะทำกิจกรรมต่อไป
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากๆครับ
อือ
ครับน้องครับแล้วนอกจากอ่าที่เราได้รับบาดเจ็บเนี่ย
พี่ติ๊ด
เห็นว่ามีทรัพย์สินของเราด้วยอะไรมีมีอะไรบ้างครับ
พี่ติ๊ด ฝากขาหน่อย แฮนด์เฮลแคบ
อ่า เนี่ยมีโทรศัพท์แตกค่ะ
โทรศัพท์มือถือแตก
iPad ก็เป็น รอย แล้วก็
มือถือหน้าจอแตก
กล่อง กล่องลงมติขาดค่ะ
อ๋อกล่องเสียหาย
แล้วก็มี กระดาษออกเสียงก็ขาดบ้างเปียกน้ำบ้าง
อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ื ม
แล้วก็ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น
ครับ
เพื่อน ๆ บาดเจ็บกัน
อืมแต่ว่าวันเนี้ยข้อหาที่เรามาแจ้งเนี่ยจะมีอะไรบ้างมีทำร้ายร่างกายไหมหรือว่า
ทำร้าย อ มีทำร้ายร่างกาย แล้วก็ทำลายทรัพย์สิน
อ๋อทำลายทรัพย์สิน ทำร้ายร่างกาย แล้ววันนี้จะมีกิจกรรมอะไรกันอีกไหม
วันนี้ไม่น่า ไม่น่าจะมีแล้วค่ะ น่าจะมีเนี่ยแจ้งความ แล้วเดี๋ยวจะต้องไปโรงพยาบาล
อ๋อเอ่อแผลที่หัวเข่าพี่สามารถขอดูหน่อยได้ไหมขอสามารถให้ให้ให้
มัน
เอาเฉพาะที่หัวเข่าอย่างเดียวพอ
มัน โอ้ มันดึงขึ้นไม่ได้ แต่ว่ามีรูปได้ไหม?
ไม่ได้นะ อ๋อได้ได้ได้รูปถ่ายก็ได้โอเคงั้นเป็นรูปถ่ายก็ได้ โอเคแต่ว่าเราก็ยังเดินเดินไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เนาะ
ใช่ ๆ
เออคือเขาพยายามจะจะดึงคือคือก่อนก่อนที่เขาจะเอากล่องไปคือเขาเทของลงก่อนใช่ไหม
เขา เขาเทกระจาด
อ๋อคือคือในกล่องอ่ะมันก็จะมีกระดาษลงมติใช่ไหม
ใช่ ใช่ๆ
ก่อนที่เขายกเขาเทลงก่อนเลยเทลงพื้นเลย
เทลงพื้น
แล้วก็ยึดถือกล่องไป
ใช่
อ๋อ โอเคน้องเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้พี่ทางไลน์ได้ไหมเดี๋ยว add ไลน์ไว้เลย
ได้ค่ะ
แต่ปกติเรามาจัดกิจกรรมที่นี่กี่วันแล้ว
อ่า กิจกรรมที่เป็นจุดโหวตอะค่ะ มีแค่วันเดียว
คือเมื่อวานวันเดียว
ใช่ ๆ ทั่วประเทศ
ป๊า ส่งให้พี่หน่อย พี่จะได้เป็นประกอบข่าวเป็นหลักฐานอะไรว่าเราได้รับบาดเจ็บ
เอารูปของเสียหายได้ไหมคะ?
ได้ได้ได้ส่งมาให้หมดเลยอันนี้ใช่ไหม N X X C
ว่ายังไงรบกวน
ใช่ ๆๆ
เอาเอาเท่าที่เห็นได้พี่ขอถ่ายข้อมือหน่อย
ข้อมือข้อมือข้อมือ ข้อมือช้ำ
แต่แผลอื่นๆน้องมีรูปถ่ายไว้หมดแล้วใช่ไหม
มีค่ะ
โอเค นี่นะ
อันนี้แต่เรามีใบรับรองแพทย์มา โอเค
พี่ขอถ่ายใบรับรองแพทย์
ใบรับรองแพทย์เอาใบรับรองแพทย์
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวให้น้องถือเลย
เป็นอินเสิร์ตใบรับรองแพทย์
พี่ให้พี่เขาเก็บถือ
ขอรบกวนขออนุญาต
ให้น้องถือใบรับรองแพทย์เลย
ให้น้องถือไว้
เออเออถือไว้ถือไว้เอออย่างนั้นแหละ
ยังพอแล้ว
โอเค
นะเอาเลยภาพนิ่งไปก่อนภาพนิ่งไปก่อนเลย
ประมาณนั้น
อืม อืม
แต่ดูรูปถ่ายไปแล้ว โรงพยาบาลมหาราชเนาะ
อืม อา
รูปมี
ต้องรอบ่ายแล้ว
ไม่เจอเลย
เทศบาลก็ต้องรอบ่ายแล้ว
เทศบาล